ช่วงเวลาที่เหมาะสมในการถ่ายดอกไม้ ดอกไม้หลายชนิดนั้นสวยงามในที่ร่ม สิ่งหนึ่งที่ช่างภาพควรทราบคือเวลาใดที่บันทึกภาพออกมาได้สวยงามที่สุด อาจจะต้องศึกษาพฤติกรรมการออกดอกกับดอกไม้บางชนิด นอกจากนี้ก็ยังมี สาม ช่วงเวลาที่เหมาะสมในการถ่ายภาพดอกไม้ดังต่อไปนี้ ข้อแรก เวลาที่มีเมฆครึ้ม เหตุผลก็เพราะเมฆจำนวนมากนั้นช่วยกรองแสงจากดวงอาทิตย์ให้กระจายตัวออกอย่างนุ่มนวลลงบนพื้นดิน แม้ว่าท้องฟ้าจะดูไม่สวย แต่การถ่ายภาพดอกไม้ก็ไม่มีใครเอาเมฆมาเข้าฉากด้วยอยู่แล้ว ข้อที่สอง หลังฝนตก ภาพของดอกไม้ที่มีหยดน้ำอยู่บนใบหรือกลีบดอกนั้นดูสดชื่นมากกว่าภาพดอกไม้แห้งๆในเฟรมอย่างเทียบไม่ติด ยิ่งถ้ามีเลนส์มาโครก็อย่าลืมโฟกัสหยดน้ำด้วย เพื่อใช้เทคนิคสะท้อนภาพภายในนั้นได้ ข้อสุดท้าย เวลาที่มีแดดจัด มีเทคนิคเพื่อหลีกเลี่ยงอาการย้อนแสงที่อาจจะเกิดขึ้นได้จากการมองเห็นของกล้องถ่ายภาพดิจิตอลกับแสงแข็ง โดยการใช้เลนส์ที่มีทางยาวโฟกัสสูงมากขึ้น จะช่วยให้สิ่งที่อยู่ในเฟรมมีขนาดใหญ่และช่วยให้แสงรวมในภาพไม่ต่างกันมาก ส่งผลให้ภาพที่ได้นุ่มนวลมากขึ้นแม้แดดแข็ง